ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Craft Boy55 นะครับ
จุดต่ำมาก
แล้ววัน นี้นะครับ ผมก็จะมาดูพลุปีใหม่นะครับ
ปีที่แล้วจุดปัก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 อย่างนี้เลย
ปีที่แล้วอ่ะมันไม่ได้ต่ำขนาดนี้นะ
มัน มันสูงมาก ปีที่แล้วแบบปุ้งปุ้งเห็นถึงบ้านเราเลย อันนี้คือน่าจะจุดที่สยามพารากอนนะ
ผมไม่เห็นนะครับ เนี่ย ปีหน้าปีที่แล้วเนี่ยมันจะเห็นนะครับ เนี่ย อันนี้คือเวลาเที่ยงคืนนะครับ
แก โหเลยวะปีนี้จุดโคตรต่ำอะ
นี่คือเวลาเที่ยงคืนนะครับ อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ให้ดู ในโทรศัพท์เปิดไม่ติด เออนี่
อ๋อแป๊บนึง แม่โทรมา
อ่า นี่ เห็นไหม เป็นเวลาเที่ยงคืนละ วันปีใหม่
โอ้ ย
วันปีใหม่นะหนึ่งมกราเนี่ย
วาง
วันเสาร์ด้วย
ฮัลโหลแม่
มีคนทำแบบเราเยอะเลยกันแต่เขาคงจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
ไม่เห็น อะไรนะนอนกันยังเหรอ
โอ้ฝันไปเถอะว่าลูกเธอจะเห็น
จับมือ
ไม่เห็นแม่ไม่เห็นแล้วเธอจะเห็นได้ยังไง
ยัง
โอ้ยไม้แขวนเสื้อ
นั่นแหละ มันไม่เด็ก มันไม่ได้เพราะว่าเปิดนอนหลับไว้เซตไว้
โอ้ย ไม่เห็นซะแล้ว
อะไรนะ
โอ้ย ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นครูปีใหม่
มันไม่เห็น เพราะว่า
ว่านะ
เพราะว่ามันอยู่ไกลไม่มันไม่เห็นเขาจุดต่ำมาก
เพราะว่ามันไม่เห็น ต้องขึ้นดาดฟ้า
โอ้ย
แม่เห็นเหรอ
สุดท้ายฮะ คิดว่าจะเห็นพลุปีใหม่ก็ไม่เห็นนะ
คือทำ
เฮ้ย เดี๋ยวมา อันนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะ มาบอกลาท่านผู้ชม อาจจะมีแบบว่าคลิป Goodbye สองพันยี่สิบนะไอ้สองพันยี่สิบเอ็ดนะ คลิปนี้ก็จะถ่ายปุ๊บลงปั๊มนะไม่ตัดต่อ โอ้ย โทรศัพท์เวียแท็บเล็ต มา บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ
ก็คุยอยู่เมื่อกี้แต่ว่าแม่โทรมา
ก็ บ๊ายบาย